นี่สินำหาน้องไป
วันนี้ผมว่างไงมา
ถ่ายรูป
มาแล้วก็เลยแวะมาเอาดูหน่อยจะดู
มาแล้วลูกมาแล้ว อันนี้กินล้างให้สดๆเลยบ่
สวัสดีพี่น้องของไฟ
เราต้องแชร์ก่อนไหม
ไปมาก
แชร์ให้เอาก้อนมูลอะไร
ครับ
วันนี้มาดูว่าหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม เลยนะครับนี่
สัมภาษณ์
นี่นะครับหอบฝันมาหลังห้านวันนี้เบียร์ก็หอบอะไรมาหลังห้านครับ
ทุกอย่าง
โอเค
ฮะ
วันนี้
พันเย็นเหรอนะ หรือว่าเร็วว่าเร็ว
ตามมาให้รีบมา สัมภาษณ์
แล้วในกดแชร์ค่ะ
ประมาณวันที่15นี่ครับ
หลังห้านนะครับ
มาแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เพราะว่าก้อนเสียงสีดังบึ้มๆวัน อันนี้เรารอคนก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ 1,800แล้วค่ะ 1,900แล้วค่ะ เร็วมาก มาแล้วค่ะทุกคนค่ะอุ้ย77 79 81แชร์แล้วค่ะฝากกดแชร์ก่อนนะคะทุกคนคนละหนึ่งแชร์
อ๋อ
คนละหนึ่งแชร์
ปิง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  เสียงชัดเจนภาพชัดแจ๋วไหมครับ ภาพชัดแจ๋วไหมครับ
สัญญาณชัดเจนไหมคะทีนี้อุ้ย2,300แล้วค่ะเร็วแท้
ตอนนี้เราส่งตรงนะฮะสัญญาณส่งตรงจากบิ๊กซีเพชรเกษมครับ
ใช่ถ้าอยู่แถวนี้มาเลย ต้องมาค่ะ
โจยิ้มแน่ เนี่ย
ไม่เห็นพ่อโจ
ไปขายของทาง TikTok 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 TikTok
อ่ะพี่เอกมาแล้ววันนี้มัน
ใน TikTok แมนไลฟ์ขายของทาง TikTok
ลูกทุ่ง
อ่า
ลูกสาวน้ำแท้ แม่ค่ะน้องกินของไป เมื่อกี้เห็นกินยังหน่อยๆนะคะแขกสัญญาณชัดเจนไหมคะอันนี้300แชร์แล้วทุกคน300แล้วค่ะมาเร็วค่ะคาถาอุ๋งอิงแมนค่ะเวลาหนูไลฟ์ก็จะมี FC อุ๋งอิงไปบอกว่าให้ท่องคาถาหรือยังวันนี้หนูก็ท่องพอท่องปุ๊บคนก็ขึ้นอันนี้คือเรื่องจริง
โอ้
แมนค่ะมี FC
พ่อเขากล้องไม่ใส่
เอากันนี่ดิกับมึงที่นี่ดิ เนี่ย
FC บักหลาน FC
บอสกินข้าวยังเอาบ่ได้กินข้าวเช้าเลยล่ะแต่ว่าได้ผลไม้ละลายกินผลไม้แล้วกินมังสวิรัติแล้ว
มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ2,800แล้วค่ะ
ถามครูเบียร์ถามจริงๆถามตรงๆมาหลังห้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้รู้สึกยังไงฮะ
ว่า อันนี้หนูพูดจริงนะหนูตื่นเต้นมากตื่นเต้นตั้งแต่เห็นชุดวางอยู่ข้างหน้าเลยหนูก็ถามว่าสามารถลองใส่ได้ไหม จุดที่บ้านจริงๆว่าเออใส่ไปแล้วใส่ไป
พี่น้องครับเสียว่ามาหลังหันมือนี่ ใครอยากเห็นครูเบียร์ใส่ชุด หมอลำเลยชุดแดนเซอร์ กดหนึ่งมาครับ
เอาแท้บ่ค่ะ เอาแท้ได้บ่ค่ะ
ครูเบียร์มาฮอดหลังหันสาวน้อยเพชรแพงบัดนี้เนาะ ตอนนี้ 3,000 คนแล้ว
กดหนึ่งมาเต็มเลย แมนบ่ล่ะอุ๋งอิ๋ง
โอ้ ใช่ถ้าครูเบียร์ใส่ชุดมานี่ผมว่าโอ้ย
แมนบ่ค่ะ
อีหลีอายะ
จะมี 3,000 ไอ้ยะ
อายะเนี่ย
3,100 คนสวัสดีค่ะ
3,000นี่ถือว่าหลายป่ะวะ
ไลฟ์ค่ะ
เขาคงหัวอะไรแน่นอนป่ะ
เพราะว่าเพิ่งเดี๋ยวดูให้ว่าไลฟ์กี่นาทีแล้ว200,000หัวใจแล้ว3 นาที
โอ้3 นาที 3,000 คนกดหัวใจมาหลายๆครับกดนี่ล่ะกดนี่ล่ะกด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 มาหลายๆครับ
กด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 
ทำไมทุกคนกดหนึ่งมาหลายแต่ค่ะ สวัสดีค่ะบอสโจน้องอิงคุยสวัสดีค่ะ สุดเพชรค่ะยังเกาะ กดหนึ่งป้าก็กดหนึ่งมากหลายเรียนยูไซมือนี่ยูซีซีเพชรเกษมค่ะทุกคนค่ะ ต้องเฝ้ามาเด้อค่ะเพราะว่ารถคนมาหลายแฮงเพราะว่ากินเขามาก็สิพานตรงนี้มาได้
เราอยู่บิ๊กซีเพชรเกษม65นะครับ
อืม อ่ะสวัสดีทุกคนชุดอุ้ย3,500แล้ว สวัสดีค่ะ4 นาที 3,500
เดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะถือกล้องพาไปบนเวทีอีกเรื่องก็ได้ใช่ไหมล่ะเราค่อยกลับมา
ไม่แน่ ไม่แน่
ซาวเช็คเหรอ
ใช่
ชาวเสก อ้าว
เอาไฟดับ
ทุกคนไม่น่าตื่นเต้นมากตอนที่อยู่หลังเวทีอะบรรยากาศหลังเวทีเป็นแบบ
กดจนนิ้วล็อกแล้ววันนี้เราจะมีสิ่งที่ดีๆหลายเรื่องเล่าแท้แน่นอน
แมนค่ะ
ครับ
คนหัวใจให้เลยขอบคุณนะคะเอากำลังใจครับ 3,700 คนแล้ว
ดันให้ฮอดหมื่นก่อน
ฮะแต่ว่าหนูว่าฮอน หนูเชื่อว่าถึง
แม่นบ่
ใช่หนูเชื่อว่าถึง ถึงแน่นอน เปลี่ยนสุดเลยครูเบียร์แม่นสิคืออยู่บ่ละค่ะ
บ่แม่นนี่ก่อนสิเปลี่ยนชุดมันต้องมีสิ่งที่ดีๆแม่นบ่
ค่ะ จริง ๆ วันนี้อะมีพี่ FC ของอุ๋งอิ๋งอะไปดูไลฟ์สดพี่แล้วว่าสิมาหาเพิ่นบอกว่าเอ้ยคันมานี่เพิ่นอยู่ไกลกันนี่เพิ่นสิมาพร้อมถือกาแฟมาให้นำเด้อให้ถือมาให้ถือมาให้หน้าเวทีแม่ค่ะ แต่มื้อนี้ถือมาบ่หลาย ถือมาบ่หลายค่ะ เพราะว่า มันยังหน่อยหน่อยนึง
นะ
มันเหลือไม่เยอะของหนูอะเหลือ
กาแฟ
400ห่อ
NB เนี่ย
ใช่เหลือ400ห่อ
เหลือ400ห่อ
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าวันนี้มีแค่400ห่อ
มีแค่400 ห่อ
โอ้ยเราสัก 400 ห่อเนาะ
วันนี้หนูไม่ขายหนู ไม่อยากขายเยอะ เพราะมันเหลือแค่นั้นจริง ๆ ค่ะ
มาพี่
ต้องปนของตัวแทนมาก่อนแล้วปนของตัวแทนมาแบบ ในอีก17 มื้อส่งไปฮอดลูกค้ากันนะ10 มื้อค่ะ
วันนี้คงได้พูดของตัวแทนแน่เลย
ใช่ รอกินกาแฟอยู่เด้อขอบคุณค่ะ
พี่น้องเมือง 4,000 คนนี่หาแค่400ห่อสบายสบาย
เอางี้ มื้อนี้นะคะผู้ใดบ่ได้มาบ่เป็นหยังบ่ต้องเสียใจนะคะ เอานะเอามาให้นะไปที่ประมาณ10ห่อนี่แหละค่ะ
ฮะ
เอามาประมาณ10ห่ออาจจะให้แบบเอาไปให้ไปลองให้ FC ลองกินก็ได้
ว้า
ใช่ แต่ถ้าใครมาวันนี้อาจจะได้หน้าเวทีก็ได้เด้อกาแฟ
วเนี่ย
NB แต่ว่า ถ้าใครไม่มาวันนี้หนูมีโปรให้เหมือนเดิม มาหอดหนาเวทีมาหอดหลังเวทีแล้วมื้อนี้เอาไป198 บาทคือเก่าค่ะ ปกติ219 บาทวันนี้ใครมาใครที่ไม่ได้มาต้องวางสีวันผู้ใดบ่ได้มามื้อนี้เอาไป198 บาทคือเก่า ได้อะไรบ้าง มันไม่มีกล่องมา
โอ้ยังไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้
จริงๆต้องชงกินก่อนขึ้นเวทีนะคะเหงื่อจะได้ไหลเยอะกว่าเดิม อ่ะเอางี้เดี๋ยวหนูเพิ่มตะกร้าพี่เนยได้เป็นแอดมินไหมเอางี้เดี๋ยวหนูเพิ่มอุ้ย4,100 คนแล้วสวัสดีค่ะ
เอาแค่กี่กล่องนะ
มันมีแค่400ห่อถ้าไม่หมดไม่เป็นไรนะคะ
เบิร์ด
อ่ะเอางี้ วันนี้ใครอยากได้หนูให้400 คนหมด400ก็คือไม่ขายแล้ว
โอ้
ว้าว
ลูกเสียได้400ถามพ่อแม่ดู400กล่องเอง400ห่อ
เพราะว่ามันเหลือแค่นั้นอีหลีค่ะบริษัทขั้นตะกร้าแดงก็คือเดี๋ยว TikTok หนูมีปัญหาขายแค่400ห่อกับพ่อมือนี่
เอาละเอาละนะฮะเราไม่ขายเยอะนะจ๊ะสำหรับท่านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะจ๊ะเรามีแค่400ห่อเท่านั้นนะจ๊ะ
แมนค่ะ
เชิญเลยจ้ะด้านนอกด้านซ้ายด้านซ้ายด้านขวานะจ๊ะ
เพิ่นบอกว่า400ห่อบ่พอขายดอกค่ะท่านแต่ค่ะผู้ใดมาหน้าเวทีมือนี้เดี๋ยวหนูสิให้ไปร้องไห้น้องอิงไปพี่ FC
ใช่ใช่
คนละห่อคนละห่อแบบ
ใช่เดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศก่อนเป็นหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไปน้ำกันนี่เรา
แต่ ว่าต้องถืออันนี้พร้อมนะ
ไป
แม่ค่ะแต่ว่าต้องถือกาแฟ
แม่นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วเราก็จะกลับมา
พ่อซื้อว่า
198 บาท198 บาท
ให้98 บาทซื้อ
นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้วย
ซื้อกาแฟไหมคะ ซื้อกาแฟไหมคะ ห่อละ199 บาทค่ะ
199 บาท
กาแฟหยัง กาแฟหยัง
เป็นกาแฟ
ร้อยเท่าไหร่นะ
กาแฟผอมมัน
199 บาท 199
ลดเหลือ
เหลือ109
ในคนละกองค่ะ
ไปแล้ว
ได้แล้วบ่ได้ทาผู้ใดแล้ว
ไปหาผู้ใดแล้วขายเบิดแล้ว
ขายเลยอีหล่ะขายเลยลูก
อ้าวจ่ายซื้อเกี่ยวเอาเลย
อะไรห่อละ199
เดี๋ยวถ้าจะขายไปซื้อในตรงนี้ถ้าอันนี้มาแจกลูกไปแจกหน้าเวที
ยายจะซื้อ
ต้องแจกยายก่อน
อันนี้ของมาน้อยก็คือมาแจกหน้าเวทีอย่างเดียว
เอาจะขายอยู่เนี่ยจะซื้ออยู่เนี่ย
ยายรอซื้อใน TikTok
โอ้ยเสียห้องเสียใจเลย
ละห่อหนึ่งเลยมันมีตะกร้า
เพียงสี่
จ้าขอบคุณแต่ว่าในตะกร้าตอนนี้มี400ออเดอร์
5,000คนแล้ว5,000คนแล้ว
แต่ถ้าเหมือนกับคือบ่ไหลเลยค่ะเพราะว่า
หมดคือหมดนะจ๊ะ
แม่นค่ะ
เราไม่ได้เอามาขายเราเอามาให้ท่านซื้อนะจ๊ะ เพียง500เท่านั้น
อันนี้เอามาแจก
ครับ
หน้าเวทีแต่ว่าคันในไลฟ์สดผู้ใดบ่ได้มาก็คือจิ้มในตะกร้า198